การอัปเดตของเกม Valorant ครั้งใหญ่ของปีใกล้เข้ามาแล้วครับ ใน episode หก Act สอง ที่คาดว่าจะมีอัปเดตเอเจนต์ใหม่เข้ามา และในช่วงนี้ครับ dev ก็คอยปล่อยคำใบ้เรียกน้ำย่อยตามสื่อโซเชียลต่างๆ เกี่ยวกับเอเจนต์ตัวที่ ยี่สิบสอง นี้ และนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะมาแกะข้อมูล และสรุปกันในคลิปนี้เลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน สนับสนุนการแกะข้อมูลโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ดีที่สุดในเมืองไทย เติมผ่านเว็บไซต์ง่ายๆได้เลย ไม่รีรอนะครับข้อมูลแรกจะมาจากคลิปที่ทาง dev ออกมาพูดคุยกับเรา ตรงนี้เราสามารถสรุปข้อมูลได้ตามนี้นะครับ คือในปีนี้เนี่ย Valorant จะปล่อยเอเจนต์ใหม่ทั้งหมด สาม ตัว ไล่เรียงเป็น Initiator Sentinel และตัวสุดท้ายยังไม่เปิดเผย คำใบ้คร่าวๆเอเจนต์ ยี่สิบสอง จากปากผู้พัฒนาก็คือ หนึ่ง เอเจนต์จะมี skill scout map เพื่อหาข่าวหาข้อมูล ซึ่งก็เป็นหน้าที่ Initiator อยู่แล้ว สอง เอเจนต์จะมี skill summon สัตว์ที่เป็นเพื่อนคู่ใจมาช่วย สาม เอเจนต์จะมี skill ในการสร้างเส้นทางเพื่อช่วยในการวาง spike สี่ เอเจนต์จะเป็นตัวละครที่มีลักษณะชิลๆไม่เครียด ไม่ได้มีเรื่องราวที่ซีเรียสเหมือนเอเจนต์ก่อนหน้านี้ และถ้าเรามานั่งวิเคราะห์จากรูปภาพแรกที่ปล่อยออกมาครับ เราจะเห็นขาของตัวละครใหม่ที่มีลักษณะกายภาพดูเป็นเด็กหรือไม่ก็ผู้หญิง ด้านซ้ายบนมีบอสลุงบริมโทรเข้ามา โดยเขาเมมชื่อไว้ว่า Beard Papi ตรงนี้คำว่า Papi ครับ เป็นคำที่ใช้เรียกผู้ใหญ่ผู้ชายในภาษาสเปน แนวๆแบบลุงหนวดอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราก็ยังเจาะจงมากไม่ได้ เพราะว่าภาษาสเปนเนี่ยถูกใช้อย่างแพร่หลายในอเมริกาใต้ และบางประเทศในยุโรป อีกคำใบ้หนึ่งอยู่ทางซ้ายมือของภาพ เป็นแก้วชาไข่มุกที่มีรูปสัตว์ลักษณะคล้ายแรคคูนหรือแพนด้าแดง แถมมีมือคล้ายๆตุ๊กตาสัตว์เอื้อมเข้ามาด้วย อาจจะเป็นสัตว์คู่ใจของเอเจนต์ใหม่นี่แหละครับ ต่อมาเบาะแสที่สอง เป็นภาพห้องแชทของหน่วย Valorant ครับ ลุงบริมบอกว่าเขาไม่รับสายอีกแล้ว นี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันว่าเขาตั้งใจจะหลบฉันแน่ๆ ตรงนี้ครับลุงบริมใช้คำว่า he ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเอเจนต์ใหม่จะเป็นผู้ชาย เซกถามต่อว่าเรน่าเธอแน่ใจนะว่าไอเดียนี้เข้าท่า ลุงบริมบอกว่ากำลังสตาร์ทเครื่องบินแล้ว เตรียมพร้อมบินไปรับ เจตบอกว่า โอ้โห ฮ่าฮ่า เรน่าตอบกลับว่าไม่ไม่ไม่หรอก เขาน่าจะแค่ปิดเครื่องไว้ เขาไปตามนัดแน่นอน ฉันเชื่อใจเขา และนีออนครับ ปิดท้ายด้วยการบอกว่าให้ลุงบริมเลิกลงชื่อท้ายข้อความสักที ข้อมูลตรงนี้เนี่ย นอกจากจะยืนยันว่าเอเจนต์ใหม่เป็นผู้ชายแล้ว ยังได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เขาคนนี้เป็นเด็กเส้นเรน่าที่เจเรน่าไว้วางใจ และอย่างที่เรารู้กันเลยครับว่าเรน่าเธอเชื่อใจคนยากขนาดไหน นี่ทำให้ผมแอบคิดว่าเอเจนต์ใหม่เนี่ยน่าจะเป็นชาวเรเดียนด้วย และน่าจะเป็นคนจากโซนอเมริกาใต้ที่ใกล้ชิดกับเรน่าที่เป็นคนเม็กซิกัน และสุดท้ายการที่เอเจนต์ใหม่ไม่รับสายลุงบิมเนี่ยดูแล้วเขาก็น่าจะเป็นคนสไตล์ชิลๆจริงๆตามที่ dev บอกนั่นแหละครับ มีจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งคือข้างหลังมือถือมันมีตัวอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่ด้วย อาจจะเป็นสัตว์อีกตัวหรือเปล่า และวิวพื้นหลังครับให้ feeling เหมือนอยู่ริมทะเลเลย เบาะแสต่อไปเป็นจากมือถือเหมือนเดิม มีการแจ้งเตือนครับว่าให้ไปรับทามอลจากแม่ ซึ่งทามอลเนี่ยครับเป็นอาหารพื้นเมืองเม็กซิโก ตรงนี้ก็เริ่มเชื่อมโยงได้แล้ว เป็นเด็กเส้นเรน่า แถมยังทานอาหารเม็กซิโกด้วย แต่นะครับผมคิดว่าประเทศน่าจะไม่ซ้ำกับเรน่า อาจจะเป็นวัฒนธรรมร่วมของประเทศใกล้เคียงในเขตละตินได้เหมือนกันครับ ต่อไปมีสายที่ไม่ได้รับจากลุงบิมเก้าสาย และมีข้อความจากโค้ชเซิร์ฟบอร์ดว่าพรุ่งนี้จะมีการฝึก แสดงว่าเอเจนต์ใหม่ชอบกีฬาโต้คลื่นแน่ๆ จากภูมิประเทศในทุกคลิป ดูเหมือนเขาจะอยู่ใกล้ทะเลนี่แหละครับ ภาพพื้นหลังในมือถือเนี่ย เป็นตัวอะไรที่แบบว่าผมดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เพื่อนๆคิดว่าตัวอะไรลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมกำลังคิดว่าน้อนตัวนี้คือสัตว์ตระกูลตุ๊กแกหรือเปล่า เพราะจากข้อมูลที่หลุดมาเอเจนต์ตัวนี้จะใช้ชื่อว่า Gekko ซึ่งสามารถแปลว่าตุ๊กแก นี่เป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายสัตว์ตัวที่สามที่เราได้เห็นในคลิปนี้ครับ และอีกหนึ่งข้อมูลคือ เพลงพื้นหลังที่เล่นอยู่เนี่ยเป็นของศิลปินชาวอเมริกันที่มีเชื้อสายเปอร์โตริโกและปานามา ซึ่งทุกประเทศที่ผมกล่าวไปอยู่ในแถบละตินอเมริกาและล้อมรอบไปด้วยทะเลด้วยใกล้เคียงทั้งหมดเลยนะครับ คำใบ้สุดท้ายที่อัปเดตมาในขณะที่ผมตัดต่อคลิปอยู่เป็นภาพจากกล้อง Camera Roll ครับ ภาพแรกเป็นภาพถ่ายลุงบริม เจเรนาและเจสในร้านปิ้งย่างเกาหลี ภาพที่สองนี่น่าจะเป็นทาโก้นะครับ เป็นอาหารพื้นเมืองของเม็กซิโกอีกแล้ว และภาพที่สามเป็นสมุดวาดภาพที่มีกราฟฟิตี้เขียนว่า Gekko เป็นการ confirm ชื่อเอเจนต์ใหม่ไปในตัว และมีภาพวาดตุ๊กแกจิ้งจกกิ้งก่า คือสัตว์เลื้อยคลานเต็มไปหมดเลยครับ ภาพสุดท้ายนี่น่าจะเป็นทาเมาของแม่ อาจจะเอามาฝากคนในทีม Valorant ก็ได้ และภาษาที่เขียนอยู่บนถุงก็คือภาษาสเปนเช่นเคยครับผม ทิศทางทั้งหมดเนี่ยก็ดูไปในทางเดียวกันนะครับ โอเค มาสรุปข้อมูลทั้งหมดที่เรารู้ในตอนนี้ เอเจนต์คนที่ ยี่สิบสอง ของ Valoran Protocol จะเป็นเด็กผู้ชาย เป็นคนที่เรน่าแนะนำเข้ามา มีเชื้อสายละติน อาศัยอยู่ในเขตติดทะเล ชอบเล่นโต้คลื่น น่าจะเป็นเด็กที่ชอบทานของหวาน มีสไตล์ชิลๆที่อาจจะชิลเกินไปหน่อย เป็นสาย Initiator ที่คาดว่าจะมีพลัง Radiant สามารถ summon สัตว์ได้หลากหลาย มี skill ในการช่วยหาข่าวใน map และวาง spike ทีมสีตัวละครทั้งหมดเท่าที่เราเห็นตอนนี้ จะเป็นสีม่วงตัดสีทองครับ ซึ่งเอเจนต์ใหม่ตัวที่ ยี่สิบสอง นี้ ถูก confirm แล้วว่าจะเปิดตัวในงาน lock-in รอบชิงแชมป์วันที่ ห้า มีนาคมเวลาเที่ยงคืน เพื่อนๆที่อยากดูข้อมูลเซอร์ไพรส์สามารถติดตามการถ่ายทอดสดไว้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีเวลาหรือง่วง ก็ติดตามไว้ในแฟนเพจ Rednight ครับ ผมจะมาอัปเดตกันในโพสต์ให้ตลอด เพื่อนๆคิดเห็นยังไง หรือมีทฤษฎีอะไรกับเอเจนต์ใหม่นี้ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้คุณรักแค่ฟันและพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ